สวัสดีครับผม อิสานสิพาเบิ่ง โบ้คนอิสานครับผม มื้อนี้พามาเก็บกระเทียมครับ นี่ครับ อยู่ป่าที่เขาตัดแล้วครับ อยู่อิสราเอลครับผม ครับ กับหมู่พวกอ้ายชายเพิ่นครับ พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง คือเพิ่นเก็บเบิดแล้วครับ ลงป่าลงครับ เขาบ่เบิดก็มาเก็บเอาไปกินครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เขาดึงบ่ขึ้น เขาก็บ่เอา นี่ครับ มาหลายคนครับ สี่ห้าคน นี่ครับพี่น้อง อาจจะเมาอีกอยู่ครับ สองสามเทื่อ เว้ย ขาด <laughs> ถุงขาดแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าท่านได้ฮอดไสอยู่ ตอนนี้ถุงขาดครับผม จะได้กองไว้ซะก่อน อุ้ย ถุงนี้กี่ไหล ครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม วันหยุด เนื่องในวันหยุดครับนี่ พอได้เก็บอยู่
มันไทยพญเซียน ผู้เจ้าของป่าหมดเลย
เจ้าของป่าติ สวนเถ้าแก่ร้อนบ่สวนนี่
ลงเอาไปเลย
นี่แม่ดึงขึ้นอยู่นี่ แก้ว
แก้ว สามหัว 10 เด้ สามหัว 10 10 กว่าบาทกว่านี้
อยู่บ้านนี่ก็สี่หัว
สี่หัว หัวใหญ่สิ โอ้ย มันเอานับเป็นน้ำหนักพร้อมเนี่ยเนาะ มันชั่งเป็นน้ำหนักที่พอเขาซื้อไปมันชั่งก่อนแหม มันบ่ได้กินหัวแหม
หัวตัวเจ้าของ
นี่ โอ้ ตัวนี่
ตัวต่อใหญ่ไหมทางนี้ไหม เขาเหยียบเลย เขาบอกเลย ดึงบ่ขึ้น โอ้ มันเหยียบ นั่น กระเทียมบ่ทันได้พอโลอยู่ เขาเก็บก่อน ทำตลาดไปใส่ บ่ทันได้แก่ปานใด เศรษฐกิจเขาดีครับบ้านนี้ครับ ขายดี ผักกับผลไม้ ครับ ย่างบ่ทันได้เบิดครับพี่น้อง พอแล้วครับ เต็มกระเป๋าแล้วครับผม
โอ้ เพิ่นไลฟ์สด ไอ้แฟนเพจเพิ่นในโบ้คนพลัดถิ่นกิน
บ่ อิสานสิพาเบิ่ง โบ้คนอิสาน ครับ ขอเสียงหน่อยครับ ม่วนเนาะ มาเอาของฟรีเนาะ <laughs> ตอนนี้ของผมถุงแตกครับพี่น้อง
อู้ หลาย
จะไปเอาจักรยานมาลาก ว่าบ่มาเด้
โอ้ บ่อนเดียว
ย่างบ่ทันได้ว่าฮอดไสครับ เขาเจ้าบ่ได้เก็บละเอียดปานใดเด้ครับ ทางนี้บ้านครับ เสื้อสีฟ้าเจ้าของสวนครับ
เนี่ย
เพิ่นพาหมูมาลักของอันเฒ่าแก่เพิ่นว่าซั่น เออ เออ เขาว่าเอาคอไปประกันเลยว่าซั่น
ตัวแก่มาตัวไปตัวมัน
เรื่องที่ต้น
เอาซื้อนี่
เออ
แก่น้อย
พาหมูมาลักของว่าซั่นนะ
เดี๋ยวเก็บแล้วล่ะ เก็บแล้ว
เก็บแล้วเอาได้
โอ้ มันต้องมียุ่น ไปเสียงสิไปส่งบ่เนี่ย นี่ไง เจ้าสิไปส่งอยู่บ่
ใช่ เกือบหมดสองเดือน
ยังบ่ได้ไป
แก้ไปมันลอกไปย่าไปจ้าเอเล่า
โอ้
ไม่ครับสิเว้าเรื่องแก
ขาดตั้งนี้เนาะ
นี่แหละ ส่งแค่บอนนี่แหละ ปากทางนี่แหละ
เขาก็หาไปตากแห้งไว้นำป่าก็ได้ตัว
โอ้ย มันเหี่ยมัน
เทลงป่า
เก็บแล้วเทถิ่มบ่
ที่มึงบ่
ตากแห้งไว้
บ่ปลานิลไหม
เออ ไปอยู่ ไปอยู่
บ่ละกับขี่พาไปนำกัน
ไปพอแล้ว หอม
แล้วเจ้าจังกลับนะ ไปพอดบ่ปลาแล้วเจ้าจังกลับ
หอมบ่ทันได้แก่ปานใด เขาก็ตัดขาย เขาเฮ็ด
เอาไป
เพื่อการตลาดต้องการ
โอ้โห น้ำเต็มเลยวะ
น้ำเต็มแล้วถุงใหญ่แล้วเนาะ
นี่ตนสิแบกเมียเด้เนาะ
ย้ำแบกเมียเด้อ
เออ โอ้ แต่เฮาก็ลดแล้ว
เขียนในทางรถมีพวกไปเนาะ
ตายแล้ว เออ มันยางระเบิดซะ นี่แล้วเขาออกผู้ละคันนี่มาจักรยานไฟฟ้า ไปใช้ไปกันเลยไหม
ได้ไปโมดิฟายใหม่อยู่ หมุนมั่งสังขยามาอยู่
เพิ่นเอาให้ตัวเบิดคือจั่งใดก็
ขายยังวะ ขายยังวะ
จักไว้บ่
จัก
เราบ่กล้าไปจอดในห้อง
เราก็สิ
โอ้ จักยังวะ
ไปขี่แล้ว เราก็สิไปขี่ซุมล้อใหญ่มันปั่นไปง่ายกว่าเนาะ ล้อใหญ่ก็ปั่นคือกัน ล้อน้อยก็ยังปั่นคือเก่าเนาะ บ่ สิไปขี่ซุมล้อยาวก็สิปั่นง่ายม่วนกันเนาะ บ่
เดี๋ยวกลับไปเอาจักรยานก่อน ตอนนี้กำลังเอาจักรยานไปใส่หอม ตอนนี้กำลังลำเลียงขึ้นดากจักรยานครับผม นะครับ วิวบรรยากาศที่อิสราเอลครับ สวนกระเทียม บรรยากาศวิวประมาณนี้ครับ แดดๆ หนาวๆ นิดๆ ลมเย็น อะไรปะ อุ่นอีกกองหนึ่ง หลายกว่านี้อีก <laughs> โอ้ ได้สิเมียเบิดบ้านเมียง ใส่ถุงที่ไม่ได้ปลา
ไป
ไปเอาเบิดได้อีกกองหนึ่งพุ่นน่ะ เฮ็ดถุงแตกที่ไปพุ่น ครับ เอาส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ขอปิดคลิปส่ำนี้ซะก่อนครับ โอ้ มากระเทียมมันๆ เลย เอาบายบายซ่องกันเนี่ยไอ้ไส้ นี่ บายบายครับผม นี่ ไปแล้ว ลาแล้วครับผม